สวัสดีครับพี่น้องชาวศรีสะเกษทั้งหลาย เห็นไหมครับอันนี้รูปหลวงปู่อะไรเอ่ย จำกันได้ไหมครับ หลวงปู่อันนี้ท่าน อยู่ที่วัดยางนะฮะวัดยางศรีสะเกษนะครับ นี่ดูดีๆชัดๆนะครับ วันนี้นะครับ คนดูพระไม่ใช่เซียนพระนะครับ มานำเสนอนะฮะ หลวงปู่หนูนะฮะ วัดยางศรีสะเกษนะครับนำมาเสนอนะฮะ เป็นวัดที่ยังกำลังพัฒนานะฮะ ได้สร้างพระเครื่องอันนี้ขึ้นมานะฮะหลวงปู่หนูอันนี้ขึ้นมานะฮะส่วนปาฏิหาริย์อะไรต่างๆนี้นะฮะ ท่านผู้ชมต้องไปที่วัดเองนะครับวัดยางนะฮะจำไว้นะวัดยางศรีสะเกษนะฮะหลวงปู่หนูนะฮะอันนี้นะฮะ นี่นะฮะ เป็นเนื้อนะฮะวละโลหะนะครับทองแดงนะฮะ คุณค่าทางจิตใจนะฮะตอนนี้ยัง ยังนั่นอยู่นะครับ นะไม่ทราบว่าลูกศิษย์ลูกหาวัดหลวงปู่หนูวัดยางนี้เขาสนนสนน <coughs> คุณค่าทางจิตใจนี้เท่าไหร่นะฮะอันนี้ผมไม่ทราบนะฮะแต่สำหรับผม สำหรับองค์นี้นะฮะดูดีๆนะฮะอันนี้ผมก็ได้มาจากพระธุดงค์เหมือนกันนะครับ เพราะผมขายอาหารอยู่ริมทางนะฮะพระธุดงค์ผ่านไปผ่านมาผมนิมนต์ ฉันอาหารเพลอาหารเช้าหมดนะฮะ นี่เบิ่งดูดีๆนะครับคักนะครับ หลวงปู่หนู วัดยางจังหวัดศรีสะเกษนะฮะ ถ้าคุณค่าทางจิตใจของผมตอนนี้นะฮะ ก็ไม่ต่ำกว่าหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทนะฮะดูดีๆนะฮะ นี่นะครับ ถามว่าผมให้บูชาไหมฮะ คงคิดว่าไม่นะฮะ แต่ถ้าใครมีจิตใจที่จะศรัทธาหรือว่าคิดว่าจะสร้างพระสร้างสร้างวัดจริงๆนะฮะ ได้นะครับติดต่อผมมาได้นะครับแต่ผม ได้แต่บอกให้ไปเช่าที่วัดนะครับไม่ใช่ที่ผมนะ <laughs> อันนั้นเป็นบูรณการบุญบูรณะวัดนะฮะ นี่นะฮะ เป็นวัดที่อยู่กลางๆนะยังไม่ได้เจริญอะไรมากมายนะฮะ ฮะท่านผู้ชมนะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจนะฮะอยากจะไปเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษอย่าลืมแวะไปที่วัดนี้นะครับ นี่นะฮะหลวงปู่หนูนะฮะ อภินิหารนั้นมีแน่นอนนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับดูครับ ยันสัตตโลหะนะครับ ดูดีๆนะฮะอ่า นะครับอ่าสวัสดีครับผมสรวิทย์จิตแจ่มใสนะครับ <coughs> ผมสรวิทย์จิตแจ่มใสนะครับคนดูพระแต่ไม่ใช่เซียนพระนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเฮานี่จังหวัดศรีสะเกษผม ผมมาแนะนำหลวงพ่อหนูนะครับ <laughs> คนไทยว่าอีสานก็เป็นอย่างซี่แหละครับ อ่าขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนะครับ <coughs> คลิปคราวที่แล้วก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มาคลิปนี้ก็เป็นจังหวัดศรีสะเกษนะฮะ เป็นพระที่ นะฮะ ยังไม่มีคนนิยมเท่าไหร่นะฮะจะนิยมกันเฉพาะนะฮะเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษนะฮะ และถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะฮะอยากถ้าไปเที่ยวไปผ่านจังหวัดศรีสะเกษอย่าลืมแวะนะฮะ วัดยางนะฮะ หลวงพ่อหลวงปู่หนูวัดยางจังหวัดศรีสะเกษนะครับเข้าไปได้เลยนะฮะ ชุ่มชื่นโอ้ยร่มเย็นสบายนะเข้าไปแล้วสุขกายสบายใจนะฮะ นะครับ <coughs> จิตตังสุขขังเลยนะฮะ รับประกันได้เลยครับ อันนะฮะเข้าไปดูได้เลยครับทำบุญเท่าไหร่ไม่มีไม่มีอันนั้นตามอัธยาศัยฮะตามจิตศรัทธาเลยนะครับ แต่ถ้าเช่าพระจะจะคิดว่าชอบองค์นี้จะเช่ากับผมเลยผมแนะนำให้ไปเช่าที่วัดนะครับ เพราะผมได้มาองค์เดียวจริงๆนะฮะจากพระธุดงค์ท่านนะฮะ ผมไม่ปล่อยฮะแต่อยู่จริงๆแล้ว แนะนำไปที่วัดเลยดีกว่าครับนะครับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับผม แนะนำ จังหวัดศรีสะเกษนะฮะจังหวัดศรีสะเกษมีอีหยังอีหยังให้เบิง คักๆนะน่าดูอีหลาอีหลีจริงๆนะครับ อ่า ขอฝากด้วยนะครับพี่น้องครับท่านผู้ชมครับ วัดที่กำลังพัฒนาต้องการ ปัจจัยคุณทรัพย์สนับสนุนนะครับอันนี้ผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่ดูช่องนะผมนะฮะสรวิศจิตแจ่มใสนะฮะ เพชรจรัสจ้าก็ได้นะครับเหมือนกันนะฮะโกเหน่งก็คือกันนะครับผมคนเดียวเนี่ยแหละครับ เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยอันไหนดีผมก็เอาอันนั้นอันไหนชื่อไหนมันคนไม่ดูผมก็ไม่ไม่ไม่ใช้อันนี้คนดูสรวิศจิตแจ่มใสเยอะผมก็เลยมาใช้ช่องนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณดูทุกคนนะครับ ที่ให้ความสนใจนะฮะ คนดูพระแต่ไม่ใช่เซียนพระนะครับสวัสดีครับ